ยังไม่ยัง
ครับ
นะคะตอนนี้ happy เนาะ happy ทุกเรื่อง
ดีขึ้นครับดีขึ้น
<laughs> เอาเรื่องงานก่อนธุรกิจตอนนี้เป็นไงบ้างครับเพิ่งเปิดใหม่เนาะ
ครับ อันไหนครับ
ที่ไปเปิดมา
อ๋อเคนภูปังเหรอครับ
เออ
<laughs> ก็กระแสตอบรับดีมากนะครับผมก็ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่ที่ที่ไปอุดหนุนนะครับก็ที่หาดใหญ่ ตอนนี้คนก็แน่นมากเราก็ เราก็พยายามจะจะขยายเอ่อเมนูใหม่ๆขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวต่อไป ต่อไปอาจจะมีทำออนไลน์ขายทั่วประเทศด้วยครับผม
ส่วนทุเรียนล่ะคะตอนนี้
ก็ตอนนี้เอ่อมิถุนายนนี้จะเริ่มลงต้นที่แปลง A กับแปลง B แล้วครับผม ก็ เอ่อเดี๋ยวจะมี YouTube ของสวนทุเรียนออกมาให้ดูกันว่าว่าวิธีที่พวกเราไปไปทำกันแล้วก็เรามี activity อะไรบ้างในสวนนะครับผมแล้วก็ ปีนี้อาจจะมีมีทุเรียนมาขายก่อนแล้วอะไรประมาณนี้
งานงานหลัก
ทำไม
เขาเรียกว่างานหลักก็ยังรับอยู่
ครับ
ก็ละครน้อยลงไหมคะหรือว่าไง
ละครก็ก็แน่นเหมือนกันครับก็ก็ทำงานค่อนข้างเยอะครับปีนี้ก็ก็ถือว่าเป็นปีที่สนุกครับแล้วก็เป็นปีที่ ที่ได้ลุยอะไรในหลายๆเรื่องก็ ก็เยี่ยมเลย
งานแน่นไม่ลืมน้องเนาะ
<laughs> ไม่ลืมครับ ลืมไม่ได้แล้วครับ
อ่า
ได้ยินเขาบอกไหมว่างานแน่นยังไงก็ ห้ามห้ามกลับไปเหมือนเดิม
ครับผมก็ก็คิดเราเราก็คิดว่า เราเรา manage ตรงนี้ได้ได้ดีขึ้นเยอะแล้วครับ
ได้ดูสัมภาษณ์เขาไหมคะที่เขาบอกว่าครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะให้โอกาสครั้งสุดท้ายแล้วนะ
<laughs> ก็ <laughs> ดูอยู่ครับ <laughs> ก็เย็นว่าเหมือนกันนะฮะ
อ่าแต่
อันนี้คือเขาพูดพูดให้กับสื่อฟังหรือว่าจริงๆแล้วเขาก็คุยกับเราเหมือนกันว่าอ้าวครั้งสุดท้ายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่
ก็ก็มีคุยกับเราด้วยนะครับ
อ่าแต่ภารกิจตามจีบตอนเนี้ยมันไปถึงไหนแล้วฮะสำหรับเราเองทางนี้เอง
ก็ จริงๆเราก็พยายามพิสูจน์ตัวเองอะครับผมก็ทั้งทั้งทั้งการแบบ take care เขาแล้วก็ทั้งทั้งทั้งการเอ่อการทำงานเราด้วยอะไรประมาณนี้ครับเราก็อยากจะจะพิสูจน์ตัวเองให้ไปแบบ ดู เราก็อยากจะไปถึงแบบจุดจุดพีคของเราด้วยว่าเราแบบทำงานได้แบบมากน้อยแค่ไหนประมาณนี้ครับ
แต่เขาเองก็ชม
สถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นไหมคะแนวโน้มมัน
ถือว่าดีนะครับถือว่าถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ
เออ อ่าฮะ
ตอนนี้ตอนนี้ถ้าเต็มร้อย
เออเขาก็ เขาก็ปิดทางคนอื่นแล้วเนาะ
ครับก็
จีบได้คนเดียว
<laughs> ก็ก็ก็ถือว่าถือว่าทุกอย่างกำลังแบบเป็นในทางที่ดีแบบกราฟแบบพุ่งอยู่ครับ
อ่า
ตอนนี้เต็มร้อยคิดว่าได้ใจไปกี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้ต้องถามเขานะ
อ่าแต่รูปตึ
เห็นเขา
<laughs> ครับ
รูปตื้อเรามันมันมันจะสำเร็จขนาดไหนฮะ
เราตื้ออยู่แล้วครับ
<laughs>
เขาบอกว่าจีบเราได้เราจีบเขาได้ครึ่งทางแล้ว
<laughs> ครับ ก็ ก็ก็ทำไปเรื่อยๆครับก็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 คิดว่า เอ่อเราน่าจะหาจุด balance ของของชีวิตได้ดีขึ้นนะครับเมื่อก่อนเราอาจจะแบบว่าสุดโต่งไปหน่อยในในแต่ละทางอะไรเงี้ยเป็นเราเป็นคนที่ เอ่อถ้าเราทำอะไรแล้วเราจะไปแบบสุดเลยอะไรเงี้ยเราจะแบบไม่มีทำแบบครึ่งๆกลางๆถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะทำก็คือเราก็จะทำไปเลยโดยที่บางทีเราอาจจะ ไปแบบเร็วเกินหรือแบบไปจนแบบไม่เห็นข้างๆเลยอะไรเงี้ยเหมือนเวลาคนที่แบบ ขับรถเร็วๆแล้วข้างๆมันจะเบลอไปหมดอะไรประมาณเนี้ยครับ
ตอนนี้เบอร์ไม่ได้
นี่เราขับรถช้าลง
เบอร์ไม่ได้
<laughs> เบลอไม่ได้ครับก็แบบแบบ slow down ชีวิตตัวเองลงนิดนึงประมาณนี้ครับ
แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดไปต่างประเทศก็จบแล้วเหมือนกันเนาะ
ก็จริงๆก็ถ้าไปก็อยากจะพาเขาไปด้วยแหละครับตอนนี้ <laughs> ก็ยังอยากไปอยู่ครับเพราะว่าก็รู้สึกว่าเราไปแล้วเราก็ เราเราเราโตขึ้นเยอะครับแล้วเราก็ได้เห็นเห็นมุมมองใหม่ๆได้เจอ ได้เจออะไรที่มันใหม่ๆแล้วเอามาพัฒนาเราได้อะไรเงี้ยเราก็คิดว่าถ้าเราไป อีกครั้งเราก็อยากที่จะพาเขาไปเจออะไรที่มันเป็นมุมมองใหม่ๆที่เราได้เห็นมาบ้างอะไรเงี้ยก็น่าจะสนุกดี
คือจะไม่ไปคนเดียวแล้ว
ครับ <laughs>
เรียกว่ากลับมาครั้งนี้เรายอมเขามากกว่าเดิมเพราะว่าไหนจะเล่น TikTok ไหนจะ YouTube เห็นหน้าเขาแกล้งเราเราก็ไปเดี่ยวอะไรเงี้ยเออ
เอ่ อ เอ่อจริงๆ จริงๆก็ยอมไหมจริงๆเรา
เปลี่ยนไลฟ์สไตล์
ผมผมรู้สึกว่าเออไลฟ์สไตล์เราเรา เราเริ่มมามาทำอะไรแบบนี้บ้างเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะค่อนข้าง ไม่ทำอะไรกับสื่อของเราเลยอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เราเริ่มทำงานเยอะเราก็รู้สึกว่า เออเราควรที่จะจะใช้สื่อของเราเป็นเป็นทางที่เหมือนแบบ กระจายข่าวสารหรือว่ากระจายเรื่องราวดีๆของเราให้ให้คนได้รับรู้บ้างอะไรประมาณเนี้ยครับผมก็
อย่างในปีนี้จะพอมีโอกาสลุ้นข่าวดีบ้างไหมคะ
ปีนี้น่าจะยังครับ <laughs> เอาให้เอาให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วค่อยว่ากันครับ
อ่าฮะแต่มีจุดไหนไหมที่เขาดูยังดูใจแข็งอยู่แล้วยังทลายกำแพงเขาไม่ได้
เอ่อ เขาเป็นคนที่ดูเรื่อยๆอยู่แล้วครับเอสเป็นคนค่อนข้างที่จะ
อืม
เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะ เหมือนแข็งแรงอ่ะ
อืม
ตัวเขาเองก็แข็งแรงอะไรประมาณเนี้ยเราก็แบบค่อยๆ <laughs> ค่อยๆดีกว่า
อืมแต่แฟนๆก็ยังแบบให้กำลังใจ เราเยอะมากเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะด้วยตัว เอส ด้วยแหละมั้งครับอาจจะเป็นเขาอาจจะไม่ค่อยได้พูดแต่พอเขาพูดทีเขาแบบเขาก็จะแบบค่อนข้างที่จะแบบ strong จัดๆอะไรประมาณเนี้ย
น็อกเลยเนาะ
<laughs> เหมือนเหมือนเขาไม่ค่อยต่อยนะเขาต่อยทีแบบหลับเลยอะไรประมาณเนี้ยเออ
ต่อยทีน็อกเลย
เพื่อนๆทุกคนคนรอบข้างทุกคนแบบ
ก็เป็นกำลังใจ
เขาเรียกว่า support เรามากเลยนะ
ก็ support สุดๆครับ
เออ
มีใครเป็นที่ปรึกษาไหมมีเทรนเนอร์อะไรเงี้ย
<laughs> เอ่อ
ในการง้อ
จริงๆจริงๆก็เอ่อเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวนะครับผมก็ก็ให้คำปรึกษาค่อนข้างที่จะดีครับ <chuckles>
เราต้องไปให้คำมั่นสัญญาครอบครัวเขายังไงบ้าง เพราะครั้งที่แล้วกลับมาเขาก็แบบกะตัดขาดเลยนะ
จริงๆก็ไม่ได้ให้คำมั่นสัญญาอะไรนะครับก็แค่เราก็ทำของเราให้ดีที่สุดอะครับผมแล้วเราก็จริงๆเราก็จริงๆเราก็มั่นใจนะว่าเราก็มีศักยภาพมากพอที่จะทำได้อะไรเงี้ยแต่แค่เราไม่ค่อยได้ทำ <chuckles> แต่ต่อไปก็ก็จะพัฒนาให้มันดีขึ้นครับ
แสดงว่าตอนนี้สถานะเราเรียกว่าอะไรจีบเรื่อยๆเหมือนเดิม
จีบเรื่อยๆครับ
อืมเออ
จีบเรื่อยๆจีบเรื่อยๆอะไรนะครับ
เขาบอกให้เป็นคนคุยนะ เขาบอกให้เป็นคนคุย
ก็เป็นคนคุยไปก่อน <chuckles> จีบเรื่อยๆครับจีบเรื่อยๆ
อ่าฮะเร็วๆนี้คงใช้สถานะแฟนเนาะ
เออ
กับเหมือนเดิม
ก็ลุ้นอยู่ครับ
โปรจะหมดเมื่อไหร่คะเขาบอกว่าห้าม
<laughs>
โอ้
ห้ามหมดโปรนะคะ
ไม่หมดครับ
ใช
ไม่ห่มดแน่ครับ
เติมเน็ตมาดี
เติมมาดีครับเติมเรื่อยๆครับ
<laughs>
โอเคค่ะ
โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลุ้นเหลือเกินคู่นี้